สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Calm and Wisdom พบความสงบในความธรรมดา คุณเคยรู้สึกไหมว่าตัวเองยังดีไม่พอ ต้องแก้ไขบางอย่างอยู่เสมอ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาสำรวจแนวคิดที่เป็นข่าวดีที่สุดอย่างหนึ่ง ในพุทธศาสนานิกายเซนครับ แนวคิดที่ว่าด้วยจิตเดิมแท้ พุทธศาสนานิกายเซนสอนว่า โดยพื้นฐานแล้ว ธรรมชาติที่แท้จริงของเราทุกคนนั้น สมบูรณ์พร้อมและบริสุทธิ์อยู่แล้วตั้งแต่ต้น สภาวะนี้ถูกเรียกว่าจิตเดิมแท้ หรือพุทธภาวะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปแสวงหาจากข้างนอก หรือสร้างขึ้นมาใหม่ แต่เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วทำไมเราถึงยังมีความทุกข์ ลองจินตนาการถึงท้องฟ้าดูนะครับ ธรรมชาติที่แท้จริงของท้องฟ้าเป็นอย่างไรครับ มันกว้างใหญ่ สดใส และเป็นสีฟ้า จิตเดิมแท้ของเราก็เปรียบเหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่และสงบนิ่งผืนนั้นครับ ส่วนความคิด ความกังวล ความโกรธ ความเศร้า ก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยเข้ามาบดบังท้องฟ้าไว้เพียงชั่วคราว ไม่ว่าเมฆจะมืดครึ้มแค่ไหน มันไม่เคยทำลายธรรมชาติของท้องฟ้าได้เลย ปัญหาของเราคือ เรามักจะเข้าใจผิดว่าตัวเองคือก้อนเมฆ เรายึดติดกับความคิดและความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา แล้วบอกว่า นี่คือตัวฉัน เราลืมไปว่า เราคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ผู้เฝ้ามองก้อนเมฆเหล่านั้นลอยผ่านไป ดังนั้น การปฏิบัติในวิถีพุทธศาสนานิกายเซนจึงไม่ใช่การพยายามไล่ก้อนเมฆ แต่คือการฝึกฝนที่จะตระหนักรู้และกลับมาเป็นท้องฟ้า คือการเรียนรู้ที่จะเฝ้ามองความคิดและอารมณ์เหล่านั้น อย่างที่มันเป็น โดยไม่เข้าไปยึดถือ ดังนั้น หลักคิดประจำตอนสำหรับวันนี้ที่ผมอยากจะฝากไว้คือ คุณไม่ใช่ก้อนเมฆ แต่คุณคือท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามีอารมณ์รุนแรงเกิดขึ้น ลองหยุดสักครู่ หายใจ แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า นี่เป็นเพียงก้อนเมฆก้อนหนึ่งที่กำลังลอยผ่านไป การฝึกเช่นนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนมุมมองของเรา จากการเป็นนักแสดงมาเป็นการเป็นผู้ชมที่เฝ้าดูละครชีวิตด้วยใจที่สงบและเข้าใจ
สำหรับวันนี้ Calm and Wisdom พบความสงบในความธรรมดา ลาไปก่อน และพบกันใหม่ในตอนหน้า ธรรมะสวัสดีครับ